สวัสดีครับ วันนี้ผมพามา Open House The Tree Pattanakarn Ekamai นะครับ เป็นคอนโดแท่งที่ ห้า แล้วของพฤกษาในย่านนี้ ทำเลตรงนี้อยู่ใกล้สถานี Airport Link รามคำแหงนะครับ สี่ แท่งก่อนเนี่ยจะอยู่เกาะเกาะในย่านตรงนั้นนะครับ ก็จะมี Fuse Mobius นะครับ มี Plum มี Privacy แล้วก็มีนี่ครับ ด้านหลัง The Tree สุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด โครงการที่ ห้า สานต่อความสำเร็จของทีม The Tree นะครับ The Tree พัฒนาการเอกมัยอย่างที่ตัวคอนโดอยู่ติดถนนใหญ่พัฒนาการนะครับ ใกล้ๆกับแยกคลองตัน ตึกนี้สูง ยี่สิบเก้า ชั้น หกร้อยเก้าสิบเก้า ยูนิตนะครับ มี สอง ช็อป ดังนั้นห้องพักอาศัยก็คือ หกร้อยเก้าสิบเจ็ด ยูนิตครับ ด้านล่างเข้ามาก็จะพบกับความร่มรื่นของต้นไม้แล้วก็สวนด้านหน้า พื้นที่ drop off มีหลังคา มีลานจอดรถตรงนี้ มีที่ชาร์จไฟฟ้านะครับ ด้านหน้าล็อบบี้นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับโซนพื้นที่จอดรถด้านล่าง เพื่อจะนำพาเราไปสู่สวนที่สวยงามข้างๆเนี่ยครับ ซึ่งไม่ใช่สวนธรรมดานะครับ มีลู่วิ่ง มีจักรยานให้ปั่น แล้วก็มีที่นั่งเล่นพร้อมกับที่ปีนเขาจำลองอีกครับ ก่อนที่ผมจะพาเข้าไปดูในโครงการนะครับ ขอย้ำก่อนว่า สิบสองถึงสิบสาม มีนาคมนี้ มีงาน Open House พร้อมโปรโมชั่นพิเศษที่สุดนะครับ ห้องราคาดีจริงๆ ใครมาช้าพลาดแน่นอนครับโหเข้ามาในล็อบบี้เนี่ย ถ้าไม่บอกจะไม่รู้นะครับ เป็นคอนโดระดับ segment นี้มันตกแต่งได้ค่อนข้างจะพรีเมียม ได้แรงบันดาลใจมาจากวงปีกของเปลือกไม้นะครับ ต่อเนื่องจาก facade ด้านนอกของอาคาร ให้ความรู้สึกเย็นร่มรื่นครับ ล็อบบี้ double volume นะครับ มีความสูงประมาณ ห้า เมตรได้ ตกแต่งด้วยหินแกรนิตและหินอ่อน
มี mailbox รวมของช็อปแล้วครบทั้ง หกร้อยเก้าสิบเก้า ยูนิต
บ้านเลขที่หลักก็คือบ้านเลขที่ แปดสิบเก้า พื้นที่นิติบุคคลจะอยู่ข้างๆห้องจดหมายนะครับ มีอะไรก็จะมาติดต่อตรงนี้สำหรับตู้ล็อกเกอร์อัตโนมัติเนี่ยก็มีนะครับตามมาตรฐาน ผมชอบโทนสีล็อบบี้ที่นี่นะครับ สีครีมตัดกับสีเทาดำ นอกจากระบบคีย์การ์ดเราก็สามารถจะสแกนใบหน้าได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลงทะเบียนไว้ก็เลยไม่ให้เข้า เข้ามาด้านในจะพบกับโถงลิฟต์นะครับ มีลิฟต์สามตัว
มาที่สวนชั้นห้ากันนะครับ สวยและร่มรื่นสุดๆ ที่นั่งตะข่ายตรงนี้ดูดวิญญาณจนไม่อยากจะลุกเลยล่ะครับ
สัมผัสความร่มรื่นใจกลางเมืองแบบนี้ได้นะครับ The Tree พัฒนาการเอกมัย
ผมชอบสวนที่นี่จริงๆครับ
ถึงชั้น ยี่สิบเก้า นะครับ เป็นไฮไลท์แล้วก็จัดเต็มของโครงการนี้ ชั้น Facility ขนาดใหญ่ มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ที่นี่นะครับ อันแรกคือ Co-working Space เป็นโถงเพดานสูงนะครับ เหมาะกับการเข้ามานั่งทำงานแล้วก็ซึมซับบรรยากาศ City View เท่าที่ผมดูนะครับ สามารถเข้ามานั่งทำงานพร้อมกันได้สูงสุดประมาณถึง ยี่สิบ คนเลยทีเดียว และที่ชอบมากๆ ก็คือมีกระจกใสบานใหญ่ เชื่อมต่อไปยังสระว่ายน้ำนะ แล้วก็ดูลูกหลานที่คุณรักเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัยครับ ห้องตรงข้ามของ Co-working Space จะเป็นห้อง Sky Lounge อยู่ร่วมกับ Game Room นะครับ แบ่งพื้นที่กันคนละครึ่ง ซึ่งก็เช่นกันนะครับ เป็นโถงเพดานสูง ฝั่ง Sky Lounge มีการตกแต่งประติมากรรมเป็นรูปฝูงนกสีเหลืองกับสีขาวเข้ากับธีมคอนเซปต์ธรรมชาติของโครงการ โซฟานั่งโค้งรับกับรูปห้อง แล้วก็วิวสวยๆด้านหลังฝั่งพัฒนาการครับ อีกครึ่งหนึ่งจะเป็น game room จะมีโต๊ะพูลหนึ่งโต๊ะ และด้านบนครับ Recreation Nest ล้อไปกับรังนกขนาดใหญ่ที่วางไว้ที่ชั้น top floor เป็นที่ที่ให้คุณได้เข้ามาหลบเหมือนกับเป็นรังของคุณ นั่งอ่านหนังสือสงบ แต่สามารถจะบันเทิงได้ในพร้อมกัน เพราะว่ามีชุด Home Entertainment โซนด้านในจะเป็นโซนสระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระสามร้อยหกสิบองศา สามารถวนรอบโดยที่เกาะกลางเป็นห้องฟิตเนส และทางเดินจากส่วนตรงนี้ไปที่ห้องฟิตเนส เป็นไฮไลท์ที่ผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เป็นสะพานกระจกใสนะครับ เดินด้านใต้เป็นสระ ให้บรรยากาศสุดยอดมาก แล้วก็เข้าไปสู่ฟิตเนสครับ ซึ่งจะอยู่ด้านใต้ของตัวรังนก ฟิตเนสขนาดใหญ่เป็นรูปโอวัล รองรับการเล่นได้มากครับ ถ้าเล่นฟิตเนสยังไม่พอ เราอยากจะไปวิ่ง ด้านบนก็จะมีลานลู่วิ่งชั้นดาดฟ้ารวมถึงสวนให้นั่งเล่นชมบรรยากาศครับ เดินไปทางนี้ ไฮไลท์สำคัญของตึกนี้นะครับ เป็นที่แรกที่ทำ ตรงนั้นครับ มองมุมนี้อาจจะไม่เห็น แต่เมื่อกี้เราถ่ายจากด้านล่างเห็นแล้วเป็นพื้นกระจกใส ยื่นออกจากตัวอาคาร ถ้าเราว่ายน้ำนะครับ ไปที่ตำแหน่งนั้นจะเห็นว่าพื้นสระเป็นแก้ว ใครเคยดูหนังเรื่อง The Mechanic เนี่ยก็อาจจะพอนึกภาพออก สุดยอดมาก นอกจากนี้นะครับด้านหลังถ้าเห็นจะมีสกรีนฉายหนังเขาเรียกว่า Arco Theater นะครับ สามารถจะแช่อ่างจากุซซี่ไป แล้วก็ดูหนัง ที่ฉายจากโปรเจคเตอร์ขึ้นไปข้างบนได้ครับ ฟินสุดๆ โถงทางเดินสีอ่อนสบายตาครับ มีการยกระดับพื้น กันไม่ให้น้ำจากด้านนอกเข้ามาด้านในห้อง ตัวอย่างแรกนะครับ ขนาด ยี่สิบหกจุดสี่ห้า ตารางเมตร เป็นไซส์ที่กระทัดรัดเหมาะกับการอยู่ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ ด้านหน้าเป็นโซนห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับ สามารถจะมีกระจกบานเลื่อนกั้นปิด ไม่ให้กลิ่นไม่พึงประสงค์เข้าไปในโซนด้านในครับ เป็นกระจกแบบ temper นะครับ ปลอดภัย ถ้ามีใครเดินชนกระจกมันก็จะไม่แตกมาบาดนะครับ ชุดครัว เป็นของแฟรงเก้ ห้องน้ำ มี rain shower ให้ด้วย ด้วยความที่เป็นห้องขนาดสตูดิโอนะครับทำให้มันได้หน้ากว้างกว่า เข้ามาก็จะรู้สึกกว้างนะครับ ครึ่งหนึ่งจะเป็นระเบียงพื้นยื่นออกไปด้านนอกเข้ามุม อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นกระจกนะครับ นอนกับตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงข้ามกัน ทีวีแล้วก็โซฟาอยู่ตรงนั้นครับ สามารถจะเปิดระเบียงได้โดยที่ไม่ต้องลุกออกจากเตียงเลยนะครับ การที่เป็นระเบียงพื้นยื่นเนี่ยทำให้โปร่งกว่า ฝั่งซ้ายไม่มีอะไรบัง วางเครื่องซักผ้าตรงนี้แล้วคอมแอร์ครับ แขวนด้านบน ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ยังเหลือที่อีกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนเลยครับ ห้องเพดานสูง พื้นเป็นลามิเนตครับ ห้องตัวใหญ่อีกห้องนะครับ เป็น one bed สามสิบจุดสอง ตารางเมตรแล้ว เข้ามาด้านหน้าก็จะเป็นโซน living นะครับ ระยะดูทีวีกว้างมาก เพดานสูง สองเมตรแปดสิบ ห้องน้ำอยู่โซนด้านนอก ปิดกั้นห้องครัวไปต่างหากนะครับ ติดระเบียง กลิ่นก็จะไม่รบกวนด้านใน โต๊ะกินข้าวตั้งไว้ตรงนี้ type นี้เป็น type พิเศษจะได้ระเบียงยื่นที่เป็นทรงสามเหลี่ยมครับ อืม แอร์สองตัว เครื่องซักผ้าตรงนี้ ห้องหน้ากว้างมากนะครับ ถ้าเทียบกับพื้นที่ สามสิบจุดสอง ตารางเมตร เพดานก็สูง ปิดกั้นห้องครัวกับห้องนอนออกจากกันนะครับ เป็นสัดเป็นส่วน เชื่อว่าถ้าลูกค้ามาดูเนี่ย ความรู้สึกอยากอยู่เนี่ยจะพุ่งขึ้นมาเต็มสูบเลยครับ ทางโครงการให้ digital door lock ของ Samsung นะครับ พฤกษาเรียลเอสเตทนะครับ เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในตลาดก็ว่าได้นะครับ ในการพัฒนาโครงการมาหลายแสนล้านแล้วนะครับนะครับ ประสบการณ์เพียบ จะว่าไปผมเองเนี่ยในพอร์ตผมโอนคอนโดของพฤกษาไม่ต่ำกว่า สาม ห้องแล้วครับ ประทับใจมาก บริการหลังการขายก็ดีนะครับ มีปัญหาที่ไรแจ้งซ่อม action ปุ๊บ reaction กลับมาด้วยความรวดเร็วนะครับ อย่างตัวล่าสุดที่ผมโอน Chapter Midtown โอ้โหซ่อมเร็วมาก อยู่มา ห้าหก ปีตึกยังสวยอยู่เลยครับ ดังนั้นเนี่ย The Tree พัฒนาการเอกมัยมั่นใจได้ว่าความสวยที่เห็นวันนี้ สี่ห้า ปีผมก็ว่าไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับเลตรงนี้นะครับ เป็นพัฒนาการก็จริง แต่มันอยู่ตรงแยกคลองตันพอดี ใกล้กับ Airport Rail Link นะครับ เดินไม่ถึง สามร้อย เมตร ใกล้กับทางขึ้นลงทางด่วน เดินทางสะดวกไม่ว่าจะเป็นขนส่งมวลชน หรือว่าขับรถเองนะครับ เข้าสุขุมวิทก็ง่าย ไปเอกมัยไปทองหล่อ ไม่ไกลครับ พฤกษาได้ชื่อว่าสามารถจะทำคอนโดปล่อยเช่าในย่านนี้ได้ราคายิวที่สมเหตุสมผลและดีมากๆ ผมว่าดีกว่าใจกลางเมืองด้วยซ้ำนะครับ ดูจากเดอะทรีสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด ใกล้ๆกัน demand มาตลอดเวลา เอาละครับ ตอนนี้มาถึงช่วงสำคัญแล้วครับ ช่วงขายของ เราจะมาถามโปรโมชั่นกันนะครับ ว่าวันที่ สิบสอง สิบสาม มีนาคมที่จะถึงใน Open House ครั้งแรกมีโปรอะไรบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะในวันที่ สิบสอง สิบสาม เนี้ยค่ะ ก็จะมีโปรราคาพิเศษก็คือเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นค่ะ และโปรโมชั่นเพิ่มเติมที่โครงการจะแถมฟรีให้นะคะ ก็จะเป็นฟรีค่าใช้จ่ายนะวันโอนค่ะ และเพิ่มเติมค่ะฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ให้กับทุกยูนิตห้องชุดเลยค่ะ และยังไม่พอค่ะ ตอนนี้ของเราโปรโมชั่นจองเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ
อันนี้จองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองหรือครับ
ใช่ค่ะ แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่าที่จองในวันงานของเรานะคะ ในวันที่ สิบสอง สิบสาม นี้ รับเพิ่มเติมไปเลยค่ะ เป็นโปรโมชั่นตัวชุดผ้าม่านอีกหนึ่งชุดฟรีกันไปเลยค่ะ และโครงการเราเปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะคะ จนถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางบริการ หนึ่งเจ็ดสามเก้า ได้เลยนะคะ และก็ ไลน์ at the T Condo ของเรานะคะ ยังไงก็ฝากทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชมโครงการในวันที่ สิบสอง สิบสาม นี้เยอะๆนะคะ
สิบสองถึงสิบสาม มีนาคมนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งงาน Open House ครั้งแรก มาปีน มาปั่น มากิน มาช็อปนะครับ อย่าพลาด